สวัสดีครับวันนี้จะมากินหมูกระทะในเมืองกาฬสินธุ์ครับร้านหมูกระทะเทวิลหมูกระทะครับ188 บาทครับบุฟเฟ่ครับผม นะครับ อยู่นี่ครับ อยู่ในเมืองกาฬสินธุ์ นี่เป็นบรรยากาศของ หน้าร้านนะครับผมเนี่ย เป็นบ้านสองชั้นนี่แหละ เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรโคราชครับ เทวิลหมูกระทะนะครับ188 บาทบุฟเฟ่นะครับนี่ ก็มีบริการจัดส่งฟรีสั่งเป็นชุดก็ได้สั่งกลับบ้านก็ได้ครับชุดเล็กก็200ชุดใหญ่300นะครับ แต่ว่าคาดว่าน่าจะกินในร้านนี่น่าจะ188 บาทนะครับ สำหรับร้านเนี่ย ครับป้ายเนี่ย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูในร้านกัน เปิดบริการ นะครับเขาเปิดตั้งแต่วันที่31 ตุลา 2567 เนี่ย เขาเปิดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ ถ้าใครอยากมากินมากินได้นะครับในเมืองกาฬสินธุ์นี่ครับ ถ้าใครที่มาทาง สี่แยกไฟแดงทางจะไปทางเรือนจำเนี่ยทางไปอำเภอสาสขันนะครับ ก็เลี้ยวตรงขึ้นมาทางวัดประชานิยมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยวที่ไหนก็ตกขี่ตรงขึ้นมาเลย ถ้าใครที่ขี่ผ่าน ถนนเทศบาล3พวกแถวเขตเทศบาล2เทศบาล3มา เนี่ยขึ้นไปนี่ก็วัดประชานิยมแล้วนะครับ ถนนนี้น่าจะเป็นถนน ไม่แน่ใจ นะครับ สามารถโทรได้นะโทรสอบถามได้นะครับเนี่ย ป้ายเบอร์โทร นะครับ โทรศัพท์ 0889156444 นะครับผม ร้านนี้ก็ ยังไม่เคยมาถ่ายสักที ครับ บรรยากาศ มีอะไรบ้างเอ่ย เพิ่งเข้ามานะครับเขาเพิ่งเปิดร้านเลยเมื่อกี้แต่ว่า จัดของน่าจะยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ อาหารนอกเหนือจากนี้เขานะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นส้มตำ นะครับ ในร้านเขามีเครื่องดื่มเป๊ปซี่อยู่นะครับ ฝั่งนั้นนู้นกดเครื่องดื่มเป๊ปซี่ได้เลย บุฟเฟ่น่าจะกินได้หมดนะผมว่า พวกปลาหมึกพวกกุ้ง กุ้งก็มี เนื้อปลา ถ้าใครมาไม่ถูกผม ก็ยังไม่รู้ว่าถนนแถวไหนเขตไหนแต่ว่าอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์อยู่นะครับ โทรมาสอบถามแล้วกัน อันนี้ถนนไหนหัวจักว่าครับเขตแถวถนนไหนครับนี่
ถนนอนันทนาถค่ะ
ถนนอนันคนาถนะครับ
ใช่ค่ะซอยปั๊มแก๊สหน้าโรงเรียนเซนยอค่ะ
แล้วก็ อ๋อครับผม ถ้าใครมาเป็นก็สอบถามเบอร์โทรก็ได้ <laughs> เพราะบอกเบอร์โทรไปแล้ว <laughs> ครับผมครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เราเดี๋ยวพี่ไม่ได้ตอบ
อ๋อที่อ๋อว่า
เออหนูก็ติดตามพี่นี่แหละหนูก็เลยว่าจะให้พี่มารีวิวร้านให้มาลองกินดู
โอ้ครับโอ้แสดงว่ามันก็หลายคนเนาะผมก็ไม่ได้ค่อยได้อ่านดูมากเท่าไหร่แสดงว่าโชคดีแล้วมาเจอกันพอดี
ใช
<laughs> ผมก็มารีวิวพอดีเพราะผมไม่เคยเข้ามากินร้านนี้ผมก็เลยมา
่ โอ้หนูดีใจค่ะได้นี่พี่มาเนี่ย
ตอนแรก แต่เมียนตอนแรกผมโมโหจักได้ว่าพี่เคยเบิ่ง
หมอหนูเบิ่งอยู่
ที่ <laughs> ครับช่องคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแล่นั่นใน YouTube คนติดตาม90,000กว่าเกือบแสนนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อหนูเบิ่งอยู่หนูทักไปอยู่แต่พี่ไม่ตอบ
ครับ อ๋อที่ครับขอบคุณครับพี่ เอาผมเอาหมูกระทะเด้อ
<laughs> จ้า
หมูกระทะ
ค่ะ
บัดนี้เฮาตักเอาเลยจังไดบัดตักเอาเลย
แม่ค่ะพี่ตักได้เลยไม่อั้นรวมน้ำรวมทุกอย่างใน188 บาท
อ๋อ188 บาทเนาะพวกเป๊ปซี่ยังก็กินได้มันบ่ด้านหลังอ๋อ
ใช่ค่ะ แม่ค่ะไปซีของหวานไอติมได้ทุกอย่างเลยค่ะ 188 บาท
โอ้ครับครับ ครับครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตตักเล่นมาครับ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 ผม
จ้าตักได้เลย
ร้านข้าวสารสะอาดดีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ก็มี ร้านโอ้โหสุดยอดมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งตักนั่งกิน ตักไปกิน นี่นะครับน้ำจิ้มเขาครับ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสองรสนะครับผม น้ำจิ้มสองรสนะครับ ซีฟู้ดกับไม่ซีฟู้ด อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับผม ร้านเขาก็จะประมาณเนี้ย นะครับ พวกน้ำเปล่านี่กดได้นะครับ พวกน้ำเปล่านะ น้ำเปล่าพวกนี้กดได้เลยอันนี้น้ำเปล่า นะครับพวกน้ำลิ้นจี่น้ำเลมอน บูฮาวาย ครับวันนี้พวกนี้ก็เป็นเป๊ปซี่นะครับ ถังน้ำแข็งอยู่ด้านนี้ครับถังน้ำแข็งครับใส่น้ำกิน พวกแก้วโจกพวก เนี่ยอันนี้เป็นมุมของหวานนะครับ ของหวานเป็นของหวาน นะครับผม ของหวานพวก นี่ใส่ นะครับใส่มีกะทิมีอะไรแล้วใส่ไว้ในขวดแล้วน้ำแข็งนะครับผม ยังไงก็มาดูเอาเรียกกินเอาแล้วกันไอศครีมก็อยู่ด้านนี้ครับบุฟเฟ่นี่ก็สามารถกินได้ทุกอย่าง นี่ก็ตู้ไอศครีมนะครับ นะครับผม มาครับมา กินด้วยกันครับ ก็กินพออิ่มนะครับ อิ่มแล้วไม่ได้ตักเพิ่ม <laughs> กินอิ่มแล้วก็ จ่ายเงินกลับบ้านอย่างเดียว เนี่ยเรียกน้ำจิ้มแบบนี้ ชิมหลายๆร้านดูว่าร้านไหนจะอร่อย ซื้อ กินหลายๆร้าน คำแรกครับคำแรก ร้านเขาก็ อร่อยดีนะครับ ว่าใช้ได้ สำหรับผมก็บุฟเฟ่ในราคานี้ก็ถือว่าพอกินอยู่นะครับ พอซื้อกินอยู่ เพราะว่ามันกินได้หลายอย่าง ชิ้นบางไม่ไหม้พอดี กาฬสินธุ์นี่กินมาหลายร้านนะครับ <laughs> ร้านฟีฟ้าร้าน แต่ร้านเก่าที่เคยกินเขาก็ย้าย ไปเปิดที่อื่นก็มีนะครับ ย้ายไปเปิดที่ใหม่ ทั้งร้านซาบูก็กินหลายร้าน ส่วนมากจะเน้นพวกเนื้ออย่างเดียว ไม่ชอบกุ้งไม่ชอบไอ้ พวกปลาหมึกครับ เอาแต่เนื้อมา น้ำจิ้มก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ แต่บางร้านนะ ที่ไปกินมานะครับ บางร้านก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เปรี้ยวน้อยกว่า บางร้านก็เปรี้ยว เยอะกว่ากัน กินนะครับผู้สาวครับ <laughs> กินน้ำกันผู้สาว <laughs> ที่จริงแล้วนะครับเจ้าของร้านก็อยากให้ถ่ายช่วงคนเยอะๆหน่อยนะ ผมมาก่อนคนอื่นเลย นะครับ <laughs> ประเดิมก่อนใครเลย เพราะร้านนี้ก็เพิ่งเปิดใหม่ๆ <coughs> เปิดได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าการขายก็ดี เดี๋ยวนี้คนก็กำลัง <coughs> ทยอยเข้ามากินอยู่